สวัสดีครับทุกคน เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมี FC จำเราได้ค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยเอาถุงมาคลุมหัวซะเลย FC จะได้จำไม่ได้ นี่แหละวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้อง บุฟเฟ่299 ชุดใหญ่ 599 หมูกระทะหลัง 11 ครับ มากินได้ ราคาถูก รู้สึกว่ามันก็ราคาปกติหรือเปล่า ถ้าราคาถูกมันต้องสักเท่าไหร่ดี100 199เอ้ย199ก็ยังปกติ 99 ได้ไหมส้มจี๊ดหมูกระทะ หมูกระทะอีกแล้วอ่ะ มากินหมูกระทะเหรอครับ
แน่นอนครับ ผมได้กินหมูกระทะมาแต่ไกล เลยจะแวะมาชิม
เป็นไง มี story เอาชุดไหนครับ ชุดเล็ก 199 บุฟเฟ่299 ชุดใหญ่ 599
บุฟเฟ่ครับ
แบบไม่อั้น เลือกที่นั่งเลยครับ นั่งไหนดี นั่งนี้แล้วกันติดเสา รับน้ำอะไรเพิ่มไหมครับ
มะนาวโซดา พอไม่ซ่า
2 คนค่ะ เอาชุดไหนครับ ชุดเล็ก 199 บุฟเฟ่299 ชุดใหญ่ 599
ว้าวว้าวผู้สาว
เซลสาวเซลสาว ชุดใหญ่ค่ะ เอาหมูกระทะ 2,000 บาท มันไม่มี เขามีอยู่ 3 เซตอะเลือกที่นั่งเลยครับ ไม่มีครับ
เธอมานั่งกินกับเราก็ได้นะ เรากินไม่หมด
เอาน้ำไหนครับ ตัวอะไรเนี่ย
มะนาวโซดา
กิน กินได้ระวังระวังร้อนร้อนร้อน
นั่งดีๆ
<laughs> มันร้อนนะ หมูกระทะ หมูกระทะทุกร้านนี่จะร้อนเป็นพิเศษ โอ้ แค่สะกิดอะแค่สะกิดก็ติดไฟ เฮ้ยเขามาจริงว่ะ นี่มันชาเขียวไม่ใช่หรอ น้ำผมมันทะลุกางเกง <laughs>
แค่สะกิดก็ติดไฟ
เอาเจ้าของร้านก็เล่น โอ้โห สั่งมาเยอะจัง อร่อยไหมครับ
แซ่บหลาย
อร่อยเวอร์ ยังไม่ได้กินเลยต้องอันนี้ปึ๊บ แล้วมันเข้าไปยากอ่ะ เข้าไปใกล้ก็โดนไหม <laughs> ที่เข้าไปใกล้ก็โดนไหมปึ๊บนี่ อ้าว เหมือนดม ไม่เหมือนกินแล้วตอนนี้เหมือนดมดมเออเหอ อร่อย
อร่อยอะไรไม่เห็นกินเลยเธอ
นี่เธอดูเรานี่ เราก็ไม่ได้กินหรอก เราแค่ดม <laughs> ดมดมด้วยกันดม
ว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะ
นะนานายล่ะ
เราชื่อหัวถุง
นี่ไง หัวเป็นถุง อ๋อ ป้าไปไหน คิดตังกัน กี่บาทคะ
เธอจ่ายนะเราไม่มีตังค์
เป็นไง ให้ผู้หญิงจ่าย ว่าแล้วทำไมให้มานั่งกินด้วย เคไม่มีปัญหา
ฮ่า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 
เอาร้อนร้อนเลยระวังเงินไหม599
เดี๋ยวแต่ผมเอาบุฟเฟ่
มัน299ใช่เหรอ
299ไม่ใช่หรอ
ค่าน้ำอีก10 บาทครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ ทอน เดี๋ยว ทอนให้ผู้หญิง หัวถุงมานี่ครับ211
โอเคใจมาก
ไปละ10 บาท <laughs> 10 บาทอะไรเล่าเอาไป ค่าน้ำ
เอาไปเลยไม่ต้องทอนเพราะผมจ่ายพอดี
เฮ้ยเธอทำไร เฮ้ยเด็กแว้น ไป เฮ้ยมันยกล้อได้แบบนี้เลยเหรอ <laughs> มันหมาน
เธอสายซิ่งจัง
ขับดีๆก็ได้เลยอะ
Brookhaven อพาร์ตเมนต์
เฮ้ยห้องเธอเหรอเปิดประตู นี่มะนาวโซดาที่เราซื้อสั่งมา อ้าวเมื่อกี้มันเป็นห้องเธออยู่เลยไม่ใช่เหรอนายสร้างก็สร้าง อ้าวทำไมเป็นชื่อเธอเอ้าเมื่อกี้คลิกแล้วนะมันไม่ให้ผมสร้างอ่ะ อ๋อนี่ไงได้ยัง เอ้ามันไม่เปิด ประตู
มันไม่ยอมเปิด
ก็นี่ไงชื่อผมแล้วอ่ะ <laughs> เปิดบ้านไม่เป็น <gasps> ตลกปะเนี่ยมาเดี๋ยวสร้างเอง
เอาออกไงอ่ะ
ก็ยกเลิกสร้างแซ่กดตรงรูปบ้านเอ้ยเอาแรกนี่ไงใช่ปะนี่อพาร์ตเมนต์นี่เราสร้างไปแล้วเธอ แล้วข้างบนสุดของบ้านจะเป็นรูป นั่นแหละเข้าไปเลย
ได้แล้วเธอ
รูม
แต่นี่มันห้องเรานะเธอเข้ามาทำไม
<laughs> ล็อกบ้าน <laughs> เธอห้ามเข้ามา ไปเธอไปไหนดี เฮ้ยเธอเราล็อกบ้านแล้วเธอทำอะไรเนี่ยเธอกระตุก เราไปดีกว่า
ใครอ่านเป็น
อะ ไม่ต้องอ่าน กลับมาร้านหมูกระทะ เฮ้ยผมแค่มาเดินเล่นอย่ามาต้อนรับ <laughs> มากินอีกเหรอ
เปล่ามาเดินเล่น
มีตังค์ไหม
ไม่มีอ่ะ
กินอะไรหรือยัง
กินหมูกระทะละ
กินอีกไหม
พอแล้วล่ะ
กินด้วยกัน <laughs> อะไรวะเนี่ยส้มกินหมูกระทะกันอ๋อเจ้านี่ชื่อส้ม
แมวนี่ชื่อส้มสินะ
ใช่ใช่ อันนี้มันขังอะไรเนี่ย แต่งตัวอยู่ ห้ามเข้า <laughs> แต่งตัวอยู่เอ้ยมันส่องได้นะเธอ <laughs> รับอะไรนะรับบทเป็นอากาศที่เธอไม่เอาค่ะ ไม่ได้อยู่สังกัด เซเดเนาะ เซเดคืออะไรอ่ะ
บอกหน่อยอายุเท่าไร
ไม่ no
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากบอกไง
บอกมาเลย
no
งั้นผมก็ไม่บอก
ก็ไม่ได้อยากรู้อยู่แล้ว <laughs> เป็นไงล่ะนาย
ตืดตืดตืดกวนถามหาผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีชมพูผมยาวปาไหลผมสีชมพู
สีชมพูทั้งตัวเลยปะเนี่ยใครที่เห็นบุคคลนี้ก็ <laughs> แจ้งอะไรแจ้งคนนี้เหรอเขาตามหาผู้หญิงชื่ออะไรอะตรงเหรอตรงจิ แจ้งตรงด้วยนะ ใครที่เจอผู้หญิงสีชมพู หาคนเข้าแก๊งโรงเรียนตัวแทนอันนี้รอคืออะไรใช่โรงเรียนไหมหาคนเข้าแก๊งเดี๋ยวนะ หาคนเข้าไปก็งง <laughs> เดี๋ยวผมแก๊งเดี๋ยวงงเริ่มงง
แก๊งอะไรนะ
แก๊ง SS อันนี้ตัว S หรือรอเรือวะน่ะแก๊ง SS เหรอ ตอนแรกนึกว่ารอเรือโรงเรียน
เข้าแก๊งหน่อยครับ
ได้แล้วเขาให้ทำอะไรเนี่ย <laughs> ขี่คอ เราเข้าด้วยได้ไหมอ่ะ
ต้องทำอะไรบ้างครับ
ขอบคุณสำหรับเงินในตู้เซฟ เอาไอ้นี่เอามันไปแล้ว <laughs> เงินไอ้อดัมอีกแล้วอ่ะ
ใครเข้าแล้วทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างยกเว้นทำให้เธอมารัก
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
คำคมอย่างตึง
ทำไมตัวผมเป็นงี้ ทำไมตัวผมหมุนเอง
เมื่อไหร่จะเปิดครับ
ตอนนี้
หมายถึงเมื่อไหร่จะเปิดใจสักทีครับ
มาช่วยเต็มตอนนี้แหละจ้า <laughs> เดี๋ยวเอาใครชนเนี่ยจ้า
เอาไอติมรสสายลุงครับ
มีปะเฮ้ยแต่ว่าในชีวิตจริงมันมีนะไอติมรสสายลุงอ่ะใครเคยกินปะ ไอติมรสสายลุงได้ยัง
ไอติมรสสายลุง
เฮ้ย อันนี้เหรอ ฮึบโอเคเฮ้ยอันนี้ก็ดูจะมีหลายสีอยู่ นี่ ถือว่าให้ผ่านให้ผ่าน
เท่าไหร่ครับ
25 บาท
เข้าไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ครับพี่ครับ
ว่า
ไอติมต้องเลือกโคนแต่ถ้าไม่อยากอยู่อย่างอโลนให้มาเลือกเรา
หวานเจี๊ยบทุยคุยอะไรไอ้ดำ เฮ้ย
ไอ้อาดำเอ้ย
อร่อยไหม
อร่อยครับกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที
ครับ
โรงแรม
เฮ้ยโรงแรมตรงนี้เหรอ น่าสนใจนะตรงเนี้ย คือผมชอบบ้านของต่างประเทศที่มันเป็นอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเป็นบ้านยังไงนะ บ้านแบบมันไม่มีรั้วเนี่ยบ้านติดติดกัน มันดูสวยดีนะ ปิดอ้าว
โรงแรมเปิดตอนไหนครับ
เดี๋ยวจะจัดห้องก่อนค่ะ
ครับผม
2 hours later.
เสร็จหรือยังเนี่ยรอมานานแล้วน่ะ นี่เหรอจัดห้องจริงปะน่ะยืนนิ่งเลย เล่นซ่อนแอบเลยจ้าแอบในบ้านกับนอกบ้านได้เท่านั้นเฮ้ยเล่นซ่อนแอบบอ
เล่นด้วยรอก่อนนะ
อยู่ไหนหมดวะแล้วมันเล่นกี่คนน่ะ
หายากเกินยอม
โอ้โหแล้วมันแต่งเป็นอดัมหมดเลยอ่ะ <laughs> คนหาก็หายากดิเราหาตานี้
ว่าไงคุณเล่นปะเล่นสิจ๊ะโอเคโอเคแล้วดูแต่งตัวสงสารคนหาเลย
เสื้อเขียวเป็นเอาเว้ยอะไรเราไม่อยากหาพวกอดัมหายาก
ไปไปเดี๋ยวเราหา
<laughs> หาโคตรยากดู ไม่ได้เธอไปแอบ
โอเค
ผมก็ต้องย่อตัวดิ เขาบอกว่า แอบในบ้านกับนอกบ้านได้เท่านั้น คือเสื้อเรามันเขียวแว่มันจะเนียนๆได้อยู่ ตอนนี้ผมหลบเป็นพุ่มไม้นะ หายัง
นับเลย5 วิ เริ่ม
แรมแรกหานะ อ๋อ คนนี้เป็นคนหาโมจิ นี่ไง คนนี้ เฮ้ย เราดูตรงนี้ก็ได้ครับ เอ้ย เราใครวะเมื่อกี้ อดัมคนนั้น อดัมคนนั้นแมนไผ่เนี่ยโดนเจอแล้วคนนี้ แตกแล้วคนนี้แตกหนึ่งโป้งสองไป เขาหาในบ้านก่อนนะ นอกบ้านผมว่ายังไม่ถึงคิว
ขอผ้าห่มเลย อยู่ตรงนี้ยาวๆ
เฮ้ย เดี๋ยวคนนี้ใคร คนนี้เป็นคนหาไม่ใช่หรอ นี่เอานี่ไง เจอใครวะ แล้วนี่ใครอีกนะ
เจอยังเอ่ย
เฮ้ยอดัมตัวเนี้ย ฮึบเฮ้ยส่องไฟโป้งเอื้อ
นานอะ
<laughs> ก็เขาวิ่งแต่อยู่ในบ้านอะ
ยอมยางปวดขี้แล้วเนี่ย
เหลือกี่คน
เหลือผม เราหนึ่ง
เค เหลือสองคนเหรอ เฮ้ยมีคนออกมาข้างนอก <laughs> มีคนออกมาข้างนอก แต่ว่าคนนี้ไม่ใช่คนหา เฮ้ยไป ยืนอะไรเนี่ย เห็นเหรอเห็นได้ไงวะ เฮ้ยมาแล้ว เห็นเหรอ เห็นได้ไงอ่ะไม่เห็น <laughs> แต่ว่าคนนี้ โป้งเฮ้ยโป้งใครเฮ้ยไม่ใช่เรา โป้งใครวะโป้งอีกคนเหรอ
ชิบหายละ
ออกมาให้หมดอ้าวเขาบอกให้ออกมาแล้ววะ โอเคนะไม่มีใครจับเราได้
ไปก่อนนะ
ไปละ ไปกันหมดละ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ไม่มีใครจำผมได้